นี่ผมว่าเราอาจจะยังหาข้อยุติไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เรื่องเปิดบัญชีเนี่ยผมว่า ยังไงต้อง ต้องให้ได้ทุกธนาคารทุกสาขาให้ได้ สินเชื่อเนี่ยผมว่า มันมันยากเพราะแต่ละสินเชื่อแต่ละฉบับมันมีเงื่อนไขต่างกันผมผมก็ยังไม่ฟันธงว่าทุกสินเชื่อต้องได้หมดทุกคนนะฮะเพราะว่าแต่ละสินเชื่อก็มีหลักเกณฑ์ต่างกัน เราไม่ว่ากันนะอันนี้ไปว่ากันทีละเรื่อง
ขอสามอย่าง เอ ที เอ็ม ได้แอปได้
นะฮะ เอ ที เอ็ม นี่ผมว่าก็เดี๋ยวธนาเดี๋ยวคณะทำงานก็ไปว่าต่อให้จบนะฮะแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยยังไงเสียเนี่ยเปิดบัญชีนี่ต้องต้องต้องกลับไปด้วยข่าวดีนะฮะว่าทุกธนาคารทุกสาขาต้องต้องเปิดบัญชีได้ นะเพราะ
ท่านประธานท่านนะครับสิ่งที่พวกผมมาร้องเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องบัญชีอย่างเดียวครับคือมันเปิดได้แต่เขาไม่ทำอย่างอื่น
น่าจะถึงห้านาทีแล้วพี่เขาไม่แจ้งเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะงั้นเนี่ยเอ่อความเห็นของผมประธานเออโทษตัวแทนสภาคนพิการแล้วก็คนพิการเนี่ยเราเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาคนพิการเขาขอสามอย่างเนี่ย
เมื่อกี้ขอไว้ห้านาทีใช่ไหมเฟซบุ๊กไลฟ์
หนึ่งก็คือบัญชีสองเนี่ยขอทำบัตร เอ ที เอ็ม และสามเนี่ย ขอ สมัครแอปพลิเคชันเนี่ยยังไงเนี่ยต้องต้องต้องช่วยให้มันประสบความสำเร็จนะครับไม่งั้นเนี่ยคือเรื่องนี้คุยกันมาเป็นสิบปีแล้วแล้วมันก็ เออเป็นการคืบหน้าไปได้ด้วยความล่าช้าเนี่ยผมว่า อย่างน้อยอยากจะได้ข่าวดีสามเรื่องนี้ครับไม่งั้นเนี่ยคนพิการเขาถามมาตลอดแล้วผมก็ ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างกรณีเบอร์กลางก็เหมือนกัน อย่างออมสินเนี่ยเขาก็ฟ้องมาแล้วว่าเขาโทรเข้าไปสักเออเบอร์กลางเรียบร้อยแล้วคือเขาทำทุกอย่างแล้วจนพวกผมก็ต้องมาร้องอีกรอบเนี่ยครับ
ครับอ่าทีนี้ผมผมผมถามนะ ว่าถ้าเราไม่เอาเรื่อง accessibility มาเป็นมาเป็นเกณฑ์วันนี้นะเพราะว่ามันคุยมันก็ไม่จบง่าย เอาแค่ว่าหนึ่ง เปิดบัญชีได้สองสมัครบัตร เอ ที เอ็ม ได้ ส่วนส่วนก็จะมีปัญหาในการใช้ เอ ที เอ็ม เครื่อง เอ ที เอ็ม นั้นมันคงหาข้อยุติในวันนี้ไม่ได้ สาม สมัครแอปพลิเคชันได้ส่วนแอปพลิเคชันจะ accessible หรือไม่วันนี้คงไม่ใช่คำตอบคงจะต้องเป็นคณะทำงานที่ท่านว่านั่นแหละ อย่างอย่างนี้ได้ไหมผมผมว่าต้องต้องคุยกันให้เข้าใจจากว่าหนึ่ง entry เนี่ยต้องได้ก่อน นะส่วนเมื่อ entry แล้วเข้าไปแล้ว